เตาขุมหรือเตาขุม
เตาขุม
เตาขุม
บ่แม่นเตาผีเด้ เตาผีเนี่ยเขาตั้งถ่าน นี่เตาขุม
เฟืองตัวบ่ไหม้ เฟืองเปียก
ตัวนี้ฟืน ใส่ฟืน
บ่ เอาเฟืองมาใส่อีกแน่
เด้ เฟืองอยู่ไกลๆ นั่น
บ่ไหม้เด้
เอาตัวที่บ่เปียก
ยังมาติดแน่บ่
เอาถ่านใส่
โอ้ย เฮ้ย มาติดแน่เว้ย
พอ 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 ไม่ พอก่อน
นั่งใส่บ่เป็น คือบ่ได้เฮียนเขาดอก
ไฟบ่ลุก ต้องเบาไป
บ่ติด บ่ติด
เอามือกวดไฟเฉย
บ่ว่าแล้ว คนเหล็กตัว
ธรรมดาเลย
เอาไปแจกมาให้พี่
ไฟยังเลย
ทอดอยู่ดิ ย่างอาหารกินอาหาร
ใส่ถุงมานำเว้ย หอยดี
แม่นๆ ใส่ถุงนำ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
น้ำใส่ถุงนำ เอาถุงใส่ โอ้ เอาไว้นำ
ได้เรื่องแล้วตัวนี้ ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้ว
ได้เรื่อง ได้เรื่องเลยบัดนี้
มันมีไฟตัวนี้
เออ
ขอให้มันติดก่อน ค่อยเอา เออ ใส่ มันลำ ใหญ่มันลำ ของเพิ่นเด้อล่ะ รถมันเหลือเด้อล่ะ ดับบ่ทันเด้อ
เป็นลำจะได้คนนั่งอยู่นี่เป็นสาวมันตาเป็นกอบ
กุญแจก็อยู่กับหมอขับรถพุ้นเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้าเป็นลามอีหลี สุกสุกสุก <laughs> สิทันบ่นี่ <laughs> ขนาดดับเพลิงสิเอาอยู่บ่น้ำมันนี่
บอกแล้วเตือนแล้ว อย่า โอ้ ลูกน้องเลย นี่บ่ลูกน้องเพิ่น เออ ลูกน้องมายัง
เออ ภาพเลย เขาไปเอาอัน เอาไปเอา เอาไปดูไป
เดี๋ยวมาแล้ว
เออ มาแล้ว มาแล้ว ใจเย็นๆ พูดจาอ่อนหวาน
จะไปหักหน่อยพื้น หักใหญ่มันกายไว้ มันยังหักหน่อยมันเกิดติดทับ
โอ้ เขาจะเอาถ่านใส่
บ่ มันติดพื้นก่อนนี่ เอา
เดี๋ยวพอแล้ว
นี่ไม้ปูนี่ใส่ก่อนนั่น หักหน่อยพื้นมันติดทับ
นี่ท่อนนั้นคืออยู่ได้ ท่อนปูๆ นะ
มันมีบอลมีร่มเขา
ถุงยางมานั่น ถุงหมูนั่น ถุงน้ำมันหมูนั่น ทิ้งใส่ปึ๊บ
เอาถุงนี้
แต่โบราณนะ
จังซี่ล่ะ อีพ่อเฮ็ด ทางเถียง ฟังตาจังซี่
เป็นเดือน
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแต่ก่อนก็สิแล้วเนาะ
อยากขุดกระปูมาให้แม่ออมมัน
กระปูกะขุดในหมู่นี้มาออมกิน แล้วก็ผักขะแยงก็
แต่ก่อนผักขะแยงเด้ เคยแกงปลาใส่ผักขะแยงนะ
ชูรสบ่ต้องใส่
แซ่บ เราเลี้ยงลูกมา
อ้ายไปถามอันนั้น อันเอื้อยสวย เห็นเอื้อยสวยบ่ นางบ่มีเบอร์โทร ขี่รถไปหาเอื้อยสวยแน่ ว่านี่ให้ขออันนั้นดูดนี่นาหนึ่ง ขวงมันนี่ กินไปนี่ดูดหน้าเทิงบ่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเทิงก่อนบ่
มันอยู่ไส
สิดูหน้าเทิงก่อนบ่ มันคือค่ำไวแท้ บ่ทันแล้วบ่นี่ข้าวเฮานี่
เออ ถูกต้องแล้ว
เป็นหยังดำ
เรียบร้อย
บ่ หม่องใดดำ
ฮะ นี่แล้ว เยี่ยมเลยแล้วดำๆ เลย
จั่งซี้ล่ะ มันจั่งคือลูกทุ่ง
เอาหม้อนี่ทอดบ่ ใส่คู่ทอด
พูดแป้วคู่แม่น้องยุ่นของงัวพุ่น เวิ้ง เป็นแล้ว สิไปไสนั่นขึ้นรถน่ะ
สายบัว
เอ้า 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 แม่นแล้ว
เอื้อยว่า เอื้อยว่า ไอ้อันนี้ต้นหนึ่งเขาให้เฒ่าแก่แล้ว คนได้นั่งจะค่อยเมือ อันนี้หนึ่งเขาแล้วพอดีก็ล้างถ้วย
ผัวพาไปทางใด แต่งมาหลาย
บ่ ไปล้างให้น้อง ของนั่นอยู่ว่าจะหมด บาทคนไปหน้ากันมา
กระจองสัตว์
โอ้ย เอามา
สติอันนี้อยู่ เงินจะว่านุ่งใหม่ อันหนังสติ๊กผมวางไว้ที่เก้าอี้หน้าเฮือนผม เดี๋ยวเอามือแบกเขาไปเราผม หนังสติ๊กเสีย ไปเอาไป
มันก็แล่นออกมาจากบ้านแม่แล่น
หมอต้นนี้
โอ้ย สะแหมมีอันนั้นบ่ มีหยังใส่ก่อนบ่ แต่สะแหม มื้อนี้มันหม้อใหญ่ มันล้นหม้อติล่ะ ลูกระเบิดติล่ะ
มาเดี๋ยว
ไป สองสามหน้านั่นมันเหลือ มันเอารถมาให้
ไปกันนะ
โต้เดือมันงัดลงเมื่อกี้
บอกมัน บอกมัน เอา
เออ โต้เหลือน่ะ
บอกมัน บอกมัน
บอกกัน บอกมัน
บอกมัน
ถูกต้องแล้ว หมอหนัก หมอกะ หมอความหนักกะให้หมอลง
อ่ะ โอเค
เรียบร้อยแล้ว